นี่ในงานเทศกาลนมัสการพระร่วงโรจนฤทธิ์ ผมเมื่อกี้เพิ่งถ่ายขบวนแห่งานเทศกาลลอยกระทงเสร็จก็มาเห็นร้านนครหลวงข้าวมันไก่ เชลล์ชวนชิม อันนี้นะครับ แน่นอนว่าร้านนี้ไก่ไม่ชอบแต่คนชอบกิน <laughs> เพราะว่าที่เห็นอยู่นี่คือเพื่อนไก่ทั้งนั้น <laughs> ข้าวมันไก่ แล้วก็มีอาหารตามสั่งด้วย ถ้าถ้าไม่เดินตามก็อดสั่งต้องตามอย่างเดียวเท่านั้น <laughs> อ่านี่นะครับดูสภาพบรรยากาศร้าน อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หั่นไปด้วยสัมภาษณ์ไปด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ
นิ้วอยู่ครบนะ <laughs> อ้าวโฆษณาเลย อ่าปกตินี้จะขายอยู่ด้านในองค์พระปฐมเจดีย์ท่านด้านทิศตะวันตก ในเขตองค์พระพอมีงานนมัสการในบริเวณนั้นเขาก็จะเป็นที่ประมูลของร้านค้าต่างๆเป็นที่จอดรถ
ได้ค่ะ
ก็ร้านค้าต่างๆก็จะมาอยู่เนี่ยนะครับที่เห็นเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย ก็เต็มไปหมด เขาเรียกว่าด้านทิศเหนือขององค์พระปฐมเจดีย์นะครับก็ยาวทั้งเส้นเลยนะครับ ก็เท่าที่เห็นนะครับก็มาเที่ยวได้อันนี้ข้าวมันไก่นี้ผมเคยตามกินตั้งแต่อยู่ซอยสี่ในนครปฐมแล้วก็มาขายที่องค์พระด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า รสชาติเท่าที่เห็นก็ไม่คงไม่ต้องบอกอร่อย <laughs> อ่า มีอะไรฝากคนชมบ้างท่านผู้ชม เชิญเลยครับ
ไม่รู้จะฝากอะไรก็ อะไรดีอะ
อ่าเอาแหละนึกเลย
ข้าวมันไก่นครหลวงรสเด็ด อร่อยขอให้มากินกันเยอะๆค่ะ
ให้มากินกันเยอะๆรสชาติไก่เป็นประมาณไหนยังไง
เนื้อนุ่ม
เนื้อนุ่ม
อร่อย
หนังเหนียวหนึบเคี้ยวได้ ออก <laughs> ไม่ใช่หนึบแล้วเคี้ยวไม่ออก <laughs> โอเคเอาผสมฮาฮาด้วยนะครับอย่าถือสาแต่อร่อยผมก็เคยกินอยู่แล้วก็อะไรนะ อ๋อมี steak ด้วยเดี๋ยวจะบอกให้ก็ก็มาทาน steak ที่ที่บ้านผมพี่สาวอะไรชอบทานก็ steak ปลาก็มีหลายอย่างเดี๋ยวจะไปถ่ายเมนูก่อนนะครับ ก็ เจอเจอกันอยู่คนในเมือง แหมโปรโมทเต็มที่โปร
ไทยน่ารัก
นี่ครับ กำลังทำอะไรครับ
นี่ก็กำลังหุงข้าวเพิ่มครับผม
ทำข้าวเพิ่มเอาไปทำอะไรอาหารเมนูอะไร
ข้าวมันไก่ครับ
อ๋อ ช่วงนี้ลูกค้าเยอะนะทำไม่ทันนะ คุยไปด้วยทำไปด้วยได้นะครับ
ได้ครับผม
ขอสักสองนาทีครับเดี๋ยวจะไปละไปไปทำธุระต่อ แล้ว ร้านเรามีความแตกต่างจากร้านอื่นๆไหม
ก็ ไม่น่าจะแตกต่างเท่าไหร่นะ
อ่าก็คือความอร่อยก็อยู่มีมาตรฐานอยู่
ครับผม
เราโดดเด่นตรงไหน
ผมว่าผมเป็นร้านแรกในจังหวัดนครปฐมนะที่ขายข้าวมันไก่ทอด
อ๋อเหรอครับ ที่เป็นไก่ตอน
ข้าวมันไก่ทอดเป็นร้านแรกในจังหวัด
อ๋อข้าวมันไก่ทอดในนครปฐมอืม
เป็นร้านแรก
แล้วนอกจากในองค์พระมีร้านประจำที่อื่นไหมเดี๋ยวนี้
ไม่มีครับผม
ขายเฉพาะช่วงเย็นถึงบวกประมาณเที่ยงคืนห้าทุ่มที่
ช่วงเย็นถึงห้าทุ่ม
ในในเขตองค์พระปฐมเจดีย์ทิศตะวันตก
พระปฐมเจดีย์ครับ
ครับครับ แล้วลูกค้าที่มาร้านนี้ระหว่างข้าวมันไก่กับ steak นี่เขาเขาทานอะไรมากกว่ากัน
ส่วนใหญ่จะพอๆกัน
อ๋อพอๆกันเลยครับ
แต่น่าจะเป็นข้าวมันไก่เพราะว่าข้าวมันไก่นี่ขายก่อน
ครับ
ขายก่อน
อืม
steak
ครับคันนี้ก็เป็นน้ำซุปนะ
ครับ
น้ำซุป โอเคก็ขอให้ขายดีๆนะครับ
ครับ
แล้วก็
ครับ
ใครผ่านมาแวะเวียนชื่อร้านนครหลวง
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ดูป้ายได้นะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็รถคันนี้นะครับ ครับถ้าไปเป็นสีอื่นก็ไม่ใช่นะครับ <laughs> แต่ในอนาคตไม่แน่ถ้าถ้าเกิดเสื่อมเสื่อมสภาพค่อยว่าอีกทีนึงแต่ป้ายนี่แน่นอนอยู่ เชลล์ชวนชิม ไม่ธรรมดา โอเคครับสวัสดีครับ